ที่ทำงาน creator นะคะวันนี้ อัธรักษ์โคตรนะคะ ถึงว่าเห็นโปรไฟล์เสื้อแดงๆนั่นแหละจากพี่นิยม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดียามเช้าจะจบใกล้จะสำเร็จแล้ว เราก็จะต้องไปช่วยเพื่อนใน ช่วง7 โมง8 โมงเนี่ยจ้ะเนาะเพื่อนก็จะมาช่วยเราคลองค่ะ สวัสดีบอกรักทักทายเพื่อนๆทุกคน สวัสดีบอกรักทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ บรรยากาศไหมคะ เราไม่ได้ว่าจบแล้วที่เราพูดเนี่ย เราก็ยังไม่จบ เราก็ยังไม่จบ การทำงานต้อง เหลืออีก7 นาทีจะอีก7 นาทีก็ไม่นานนะจ๊ะช่วงนี้ยังไม่มีเพื่อนมาใครมาสุที่นี่จะอวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มานะจ้าเนาะ เป็นคนเป็นแม่บ้านก็ต้องเข้มแข็งจ้ะเป็นเข้มแข็งเข้มแข็งนะคะ เจ้าบ้านสวยมากเลยค่ะนะจ้า ตื่นเช้ามาก็มาพูดคุยทักทายกันอย่างนี้แหละจ้ะพูดคุยทักทายกัน เกดก็เอาปลาส้มมาให้นะ น้องเกดก็ถามว่าเอ้า น้าเพนขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วเหรอโดกได้แล้ว ทำงานตั้งแต่วันแรกที่ออกขอบคุณมากมายจ้าขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจเราก็ต้องระวังจ้ะเพราะว่าไม่ใช่ว่า เรามีห้องไลฟ์เราอยากพูดอะไรก็ได้ไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นระเบียบของสังคมเป็น
ตะลองตะลอง ปิดวิทยุให้หน่อย ปิดวิทยุ
เข้าไปดูทุกวันมันจะเปลี่ยนทุกเวลานาทีแหละช่องแดดบอร์ดเนี่ย เขาจะให้เราวันนี้ให้ไปตอบคอมเมนต์วันเยอะแต่เราก็ต้องมานั่งเพื่อนเยอะ ก็ดี เพื่อนไม่เยอะก็ดี มันเป็นการที่ว่า ดูใจเราว่าเวลาเราทำกับ creator ด้วยกันก็ทำงานอย่างนี้แหละ ถึงเวลาก็ จักมาสวยบ่สวยก็มาออกรายการมาเว่ามาคุยกันนังสิละจ้าที่นี่ก็ ใส่บาตรอยู่ที่หน้าบ้านไม่ได้ไปไหนไกลเลยตั้งแต่เป็น creator นี่ตอนนี้ยิ่ง มีความรู้สึกว่า
ที่หน้าบ้าน นี่เป็นป่าผักขมที่มาเก็บจ้ะผักขมเยอะเลยจ้ะผักขมอย่างเยอะเลย ผักขมยอดใหญ่ๆ
ขอให้ปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม่สุก็ไปนั่งทานข้าวกับคุณยายนะคะ วันนี้ไปตลาดจ่ายตลาด
เป็นขนมไทยจ้ะขนมไทยห่อใบตองนะจ๊ะเพื่อนๆ ขนมตาลก็ดูท้องฟ้าอากาศสดใสสดชื่นแล้วก็พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศริมคลองค่ะ วันนี้ก็ มีนักกีฬาว่ายน้ำกำลังว่ายน้ำอยู่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่า เป็นคลิปเรียว เราต้องดูต้องชมให้เพื่อน แล้วก็ไปคอมเมนต์ให้เพื่อนๆ ไปดูให้เพื่อน ไปดูให้จบนะคะ ขอบคุณอุ่นไอรักจากขอบคุณอุ่นไอรักจันแม่จันก็ทักทายครูเอื้องเนาะ แม่จันก็ทักทาย
เช้าวันนี้
ทักทายกันสดใส วันเสาร์จ้ะวันเสาร์วันเสาร์นะจ๊ะสวัสดีบอกรักทักทายเพื่อนๆ
บางขึ้นไปทุกวันเนาะแต่นี้ก็ตัดแล้วก็สบายสบายนะจ๊ะ คุณจินวิไลก็ทักทายกับคุณจอมยุทธนะคะขอบคุณพี่เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะพี่นะจับมือกันไว้เราก็ ออกไปเราก็ไปชมคลิปให้กันเราก็จะเจอกัน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์จ้ะ <coughs> เป็นวันเสาร์ที่7ค่ะเป็นวันเสาร์ที่7
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมัง
การทำงานก็เป็นรูปแบบของแต่ละคนเนาะบางคนก็เป็นการเกษตรเป็นชาวไร่ชาวนาบางคนก็เป็นแม่ค้าแม่ขายกับคุณ เอื้องฟ้าก็ทักทายสวัสดีกันหอมกันจุ๊บจุ๊บแก้มอุ้ยเสื้อลายดอกสวยจังเลยค่ะเสื้อลาย
ก็ทักทายกับคุณยายสมศรีน้องพรรษานะคะ ทักทายกันแม่สุที่นี่ก็อ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนทุกคอมเมนต์นะคะก็จะเลื่อนดูว่า เม้นต์ไหนที่ยังไม่
ตัดผมทรงผมเท่นะจ๊ะเท่นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ถูกตาต้องใจนะคะ ขอบคุณ นั่งคุยกันแบบชิลๆเลยนะคะพี่บรรจง พูดคุยทักทายกันเนาะไปหาเพื่อนแล้วทีนี้ก็ กลับมาบ้าน ก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนอีกไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไปตอบคอมเมนต์เพื่อน สี่ทางรับชมจ้า สวัสดีบอกรักทักทายนะจ้าโปรไฟล์เสื้อสีขาวคอยเนาะยิ้มเป็นแลนยิ้มเป็นแลนอยู่คุณเหล็กไปขายด้วย <coughs> ขายดีขายดีนะ เนี่ยเอาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่รอบตัวเรานะคะสวัสดีจะเลื่อนผ่าน ไม่อาจจะเลื่อนผ่านเพื่อนๆนะคะ ไม่อาจจะเลื่อนผ่านเพื่อนๆก็ต้องแวะ อังคารที่10นี้นัด8โมงพอตัวเองไลฟ์สดแล้วกินข้าวแล้วก็ต้องรีบออกจากบ้านไปเลยนะคะก็จะไม่ได้ทักทายใครเลยนะคะวันอังคารซ่อมได้ซ่อมได้นะจ๊ะ แล้วก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป เนาะ อันนี้ใส่ ไมโล ทักการ คุณครูเอื้องก็บอกว่าสวัสดีแม่สุจ้าสวัสดีคุณครูเอื้องคนสวยนะคะสวัสดีพี่จอมยุทธอีกครั้งนะคะมีเสียงข้างหลังก็มาเจอเสียงข้างหน้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะขอบคุณมากมาย วันนี้ก็ ถึงเวลาให้กันทุกวันตามดูเก็บดอกสโนดสะอ้อนสะอ่อนอยากได้มาเฮ็ดขนมแท้แถวนี้บ่มี อยากกินขนมอังคารที่10นี้นัด8 โมงพอตัวเองไลฟ์สดแล้วกินข้าวแล้วก็ต้องรีบออกจากบ้านไปเลยนะคะ ก็จะไม่ได้ทักทายใครเลยนะคะ วันอังคาร <laughs> ไก่กระตากกระตากวันนี้ทำข้าวมันไก่จ้ะทำข้าวมันไก่ ต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เป็นไก่ที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ได้ตื่นมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆเนาะ ได้ตื่นมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆนี่ก็จะทำให้เต็ม ชั่วโมงครึ่งอะค่ะชั่วโมงครึ่งเนาะ สะสมเอาไว้บรรยากาศดีจังเลยค่ะ แม่ครูโชคดีที่เรามี เหมือนกันเหมือนกันจ้ะ มีวันเช้ามีวันสายเนาะ แต่ว่าให้มีความสุขในทุกๆวันจ้า มีความสุขในทุกๆวันเนาะ มีความสุข ห่างๆก็มาเจอกันเนาะ เพราะว่าการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ระบบที่จะให้เราเจอกันไม่ให้เจอกันก็อยู่สวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวันมีความสุขจ้าเนาะ เช้าเช้าเราก็มาทักมาทายกันอย่างนี้แหละจ้ะ พี่ๆน้องๆของเราผ่าน เติมพลังยามเช้าจ้ะ จะได้มีพลัง มันอยู่ไม่ได้อะเพราะว่าครกกับสากอยู่หลังบ้านเนี่ยครกกับสากยังสะเทือนมาหน้าบ้านเลยจ้ะ <laughs> คือเขาไม่เหมือนเรานะคะไม่เหมือนเรา ถ้าเรานี้เราก็จะผ่านเลยเดี๋ยวเนาะ ลองท้องยามเช้าจ้ะ อร่อยค่ะ อร่อย ถ่ายไว้เลยเพราะว่าเรารู้จักกันแต่ว่าเรา ก็ทักทายกันเนาะทักทายกันสวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวันจ้า ขอให้กำลังใจเรา เช้าวันนี้ก็เป็นวันเสาร์จ้ะสวัสดีบอกรักทักทายทุกคนนะจ้าสวัสดีบอกรักทักทาย ทักการ คุณครูเอื้องก็บอกว่าสวัสดีแม่สุจ้าสวัสดีคุณครูเอื้องคนสวยนะคะ สวัสดีพี่จอมยุทธอีกครั้งนะคะ ทุกคนนะคะทักทุกคน สวัสดีบอกรักทักกัน สวัสดีครับ ทักทายยามเช้าที่มามอบให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ บ้านสวนริมคลองก็ไม่มีอะไร <coughs> มีแต่ธรรมชาติแบบเขาเรียกว่าไม่ได้เห็นของตัวเองถ้าเป็นของคนอื่นไปดูให้จ้ะ ไม่เป็นไรจ้าใครก็ว่าอย่างไรก็ใช่นะจ้าเติมใจให้กันและกัน ขอให้พี่ปังๆนะคะ เดินทางปลอดภัยจากสุที่นี่ก็ น่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วจ้ะทำเวลาเข้าไปในห้องไลฟ์แม่นะคะ คุณแม่ก็จะทักทายอย่างนี้ประจำเลยนะคะ รักๆกอดๆคุณแม่นะคะ รักๆกอดๆเป็นการรายงานจ้ะเป็นการรายงานให้ระบบได้ทราบว่าเราไม่ได้นั่งหลับ เราลืมตาทำงาน <laughs> สูงเท่านี้ถึงจะเป็นได้ ขอให้แต่คุณมี เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพในการทำงาน ส่งงานตามระบบก็หน่อยคนละน้อยก็เต็มเต็มไปนะ น้ำก็จะได้เต็มโอ่งแก้วไม่เอาหรอกเอาน้ำเต็มโอ่ง <laughs> ก้าวไปก้าวไปในทุกๆวันเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านแล้วเราก็ยินดีกับเขาเขาก็มาให้กำลังใจเราเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆที่ผ่านแล้วก็มาบอกรักทักทายทุกคนนะคะ ตัวจริงเสียงจริงของสุธินีค่ะ บอกรักทักทายทุกคนจากครีเอเตอร์ด้วยกันก็ทำงานอย่างนี้แหละถึงเวลาก็จักมาสวยบ่สวยก็มาออกรายการมาเว้ามา